สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับของ อ่ารถนะครับตระกูลเวฟนะครับอ่าซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้กับตระกูลเวฟแล้วก็ตระกูลสปาร์ค นะครับก็มีคำถามจากเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะอันนี้เปิดแล้วนะ อ่าเปิดสวิตช์กุญแจแล้ว แต่ดัง อ่าไฟเลี้ยวติด ไฟเลี้ยวติดนะแต่ไฟเกียร์ว่างไม่ขึ้นไฟเกียร์ว่างไม่ติดนะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านถามประเด็นแรกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้ถอดชุดสีออกแล้วก็เช็คหลอดไฟว่าหลอดไฟขาดไหมถอดสลับกันดูก่อน นะครับแต่ในเคสนี้หลอดไฟไม่ขาดนะทุกท่านหลอดไฟไม่ขาดนะอ่าตอนนี้เกียร์ว่างนะ อ่าเกียร์ว่างหมุนล้อได้นะอ่าเกียร์ว่างนะครับ เนี่ย พอเราหมุนล้อปั๊บเนี่ยมันก็ขึ้นมานะครับมันก็ขึ้นมาเป็นปกตินะครับนี่นะ เห็นไหมเราเปลี่ยนเกียร์มันก็เปลี่ยนไปได้ตามปกติ นะครับอ่าตรงนี้เห็นไหม อ่านะครับนี่เกียร์ว่างเห็นไหมบางทีติดบางทีไม่ติดลักษณะแบบนี้นะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับ เมื่อกี้เราแค่หมุนล้อเฉยๆนะ อ่าอันนี้ไปเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ เราแค่หมุนล้อเฉยๆไฟมันติดขึ้นมาเมื่อกี้สาเหตุมันเกิดมาจากอ่าเรื่องของ สวิตช์กระปุกไฟเกียร์นะครับดังนั้นสวิตช์กระปุกไฟเกียร์ในวันนี้เราจะทำการถอดออกมา ทำการเปลี่ยนนะในเคสนี้ขออนุญาตล้มรถทำนะครับเพราะว่า ปวดหลังปวดเอวล้มรถลงทำจะดีกว่านะครับทุกท่านก็ถอดตรงนี้ตรงนี้ นะครับแล้วก็น็อตเบอร์แปดอีกสองตัวนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูข้างในกันนะครับก็คือจุดหน้างานที่เราจะทำการถอดนะ
ครับผมที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือชุดสวิตช์ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับหรือว่าฐานรองกระปุกเกียร์นะครับของตระกูลเวฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟร้อยเวฟร้อยสิบคาร์บูเรเตอร์นะครับตัวนี้มันหักออกไปเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันมีร่องรอยของการหักออกไปนะครับตรงปลายนิ้วนะครับนี่นี่มันหักออกไปนะครับ พอมันหักออกไปแล้วไฟเรามันก็จะไม่ติดหรือว่ามันอาจจะสึกหรอหักงอนะครับอ่าไฟเกียร์ไม่ติดแน่ๆแต่เรามาดูกันตรงนี้นะครับนี่ก็คือของใหม่ที่เราสั่งเข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะอ่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนี่นะอันนี้ก็คือของใหม่ที่เราสั่งเข้ามานะครับส่วนชื่อนะครับเวลาที่เราจะทำการสั่งซื้อนะครับก็ชื่อตัวนี้เลยฐานรองสวิตช์ ไฟบอกเกียร์นะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับชื่อตามนี้นะครับเราก็สั่งซื้อได้เลยนะครับสินค้ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปทำการถอดที่ตัวรถกันเลยครับทุกท่าน
ทีนี้เราก็มาทำการถอดกระปุกเกียร์ที่ตัวรถกันนะครับ ทุกท่านนะก็จะมีน็อตเบอร์แปดตัวเดียวนะครับ มีน็อตเบอร์แปดตัวเดียวเราคลายน็อตแล้วก็พยายามงัดออกมานะรถบางคันอาจจะทำการถอดยากสักนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะทากาวที่โอลิงมาก็ต้องงัดนะครับ เวลาประกอบจำด้วยนะครับ อย่าใส่ผิดด้านนะถ้าใส่ผิดด้านนะครับอ่าน็อตมันจะไม่ตรงรูนะครับอ่ามันมีรูน็อตอยู่สองรูนะครับ ถ้าเราไปใส่รูบนใส่ไม่เข้าแน่ๆนะครับ เมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ รู้สึกว่านะครับไอตัวที่เราคิดว่ามันจะเสียนะครับ ก็คือแป้นรองกระปุกไฟเกียร์ที่อยู่ข้างในตรงนี้นะ มันไม่ได้สึกนี่ มันไม่ได้หักด้วยนะครับทุกท่านอ้าวงานเข้าเลยสิเนี่ยเราก็อ่าอุตส่าห์สั่งมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสั่งมาแล้วไม่ได้ใส่คันนี้นะครับ เราก็เอาไว้ใส่คันอื่นนะครับ เราไม่ยัดเยียดให้ลูกค้าถ้ามันไม่เสีย เราถอดออกมาเราเช็คแล้วว่ามันไม่เสียเราก็จะไม่ทำการเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวที่มันเสียก็คือตัวนี้นะไอตัวกระปุกเนี่ยนะครับมันสึกนะครับมันสึกเป็นหลุมลงไปนะครับทุกท่านนะ ในกรณีที่มันสึกเป็นหลุมลงไปนะครับ ถ้าหากว่าเราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้ก็หลายร้อยเหมือนกันนะ แพงเหมือนกันนะเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการ save งบประมาณให้ลูกค้านะครับ เรา save งบประมาณให้ลูกค้า เราจะทำการแก้ไขเอานะครับ เพื่อให้ใช้งานได้อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเต็มร้อยแต่ก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ ก็คือการเชื่อมบัดกรีขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เราได้ทำการเชื่อมบัดกรีขึ้นมาแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดขัดดีๆก็เชื่อมบัดกรีทีนี้เราก็ทำการเจียแต่งให้เรียบเสมอนะครับ ให้มันเรียบลงไปอีกนะครับ อันนี้เราเชื่อมมันนูนสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการเจียออกนะครับทุกท่าน
เมื่อกระปุกไฟเกียร์ของเราสึกนะครับเพื่อนๆนะ เราก็มีวิธีการนะครับในการจัดการผมก็จะจัดการโดยการเชื่อมบัดกรีอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เราจะเชื่อมแล้วก็ทำการบัดกรีนะอ่าทีนี้นะครับ กรณีแบบนี้ไฟเกียร์ติดติดดับดับๆบางทีสับเกียร์แล้วไม่ติดบางทีอ่ากดเกียร์ลงไปแล้วติดปล่อยขึ้นมาแล้วดับนะครับ มันก็เกิดมาจากกระปุกไฟเกียร์มันสึกหรอลงนะครับ โดยในเคสนี้ทีแรกนะ ความคิดของเราเป้าหมายของเราก็คือว่ามันน่าจะเกิดมาจากไอ้ตัวเนี้ยนะมันน่าจะเกิดมาจากไอ้ตัวนี้ แต่สรุปแล้วว่าไอ้ตัว
แผ่นลงกาวหรือว่าแป้นรองกระปุกเกียร์นะครับ ที่อยู่ข้างในเนี่ยที่อยู่ข้างในตรงนี้นะมันไม่สึกนะครับมันไม่สึกมันไม่ขาดนะครับ แต่ว่ามันมาสึกอยู่ตรงกระปุกเกียร์ นะครับทุกท่านมันมาสึกสึกอยู่ตรงกระปุกเกียร์ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการบัดกรีแล้วก็จะทำการเจียร์ลงให้เรียบแล้วก็ประกอบกลับนะครับเพื่อนๆอ่ะสิ่งไหนที่เราสามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้เราก็แก้ไขสิ่งไหนที่มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ช่างเปลี่ยนเรามันช่างซ่อมนะครับ ซ่อมได้ซ่อมซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตามนั้นครับ เมื่อเราได้ทำการ เจียแต่งนะครับ บัดกรีแล้วก็เจียแต่งเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ test งานก่อนที่จะประกอบจริงนะครับ ตอนนี้เราค่อยไล่เกียร์ไปทีละเกียร์นะครับ ทุกท่านนี่นะถ้ามันปกติมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เกียร์ว่างเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ เกียร์สามแล้วก็เกียร์สี่แต่ถ้า นะครับมันผิดปกติ นะครับ ในกรณีที่มันผิดปกติก็คือเราไปงัดไอ้แป้นทองเหลืองขึ้น ถ้าเราไปงัดแป้นทองเหลืองขึ้นนะครับ ไฟมันอาจจะติดสองเกียร์พร้อมกันนะครับ อย่างเช่นเราเข้าเกียร์หนึ่งเนี่ยนะครับ มันอาจจะติดพ่วงเกียร์ว่างด้วยนะครับ เราเข้าเกียร์สองนะครับหนึ่งกับสองจะติดพร้อมกันในลักษณะแบบนี้ก็คือปัญหามันเกิดมาจากการที่เราไปงัด นะครับ ไอ้เจ้าแป้นนะครับ ไอ้แป้นตรงนั้นน่ะ แป้นที่เป็น ทองเหลืองทองแดงนะนะครับขั้วไฟนะครับ เราไปงัดขึ้นเยอะเกินไปนะครับ มันทำให้มันสัมผัสทั้งสองขั้วไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกท่านอันนี้ก็เป็นแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะคลิปนี้นะครับก็ไม่เอาอะไรมากเต็มที่ก็ขาขอแค่ค่า เอ็ม ค่าน้ำอัดลมไปสักขวดสองขวดก็พอแล้วนะครับ ถ้ามันไม่พังเราไม่เปลี่ยนเราไม่มีนิสัยที่จะไปยัดเยียดของให้ลูกค้าถึงแม้ว่าเราจะสั่งมาเป็นเงินเป็นทองเราก็นอนทุนไว้อย่างนี้นะครับ เอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่น้องของเราที่เข้ามารับชมครับ